O.
คนมาชอบอะ
สวัสดีครับผม T.S.O. Gamer นะครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรม Zero นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับสำหรับ GTA San นะครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เหมือนหนูเลยดูบัตรประชาชนถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวจะสอนโหลดนะครับ
บัตรนักเรียนเยี่ยมากเลยนะ
นี่ครับ
เรียนมากเลยบัตรประชาชนอะอย่างกับพม่าถ่ายรูปอะแล้ว
โหลดโปรแกรมนี้มาครับ
บัตรประชาชนโดนน้ำอะโอ้
นี่ครับโหลดโปรแกรมนี้มาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ก้าวอะตอนไปโรงพยาบาลนั่นแหละอยู่โรงเรียนไม่กล้ามาโชว์ หายไม่กล้าไปหรอกเขาบอกว่า
นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ
รหัสประชาชนไม่ค่ะไม่เอาไปจำรหัสได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
KO ครับ
จำได้ไง 1133
KO ผมเรียกผิด
ใส่เอาเอง
113 119 9
KO Gold นี่ครับ
เลย
GOLD นะครับ
เอาพี่นัททำหลุดทำไมน่ะหนูสาดใส่ได้ละ
บอ
นี่ครับ
ชิบหายมึงรอ
ค้นหาในร้านอื่นนะครับ กดโคมหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ
ปอนพูดชัดๆสิคะ
เราก็จะเจอครับ อีกแป๊บหนึ่ง
ชัดอะไรเมื่อเย็นยังชัด
มัน ทำไม
นี่ครับโหลดอันแรกมาพอโหลดมาปุ๊บ
กว่าอีก
ให้เราทำการติดตั้งแล้วก็เข้าไป
พูด ชัดๆเหมือนเมื่อเย็นดิ
พอเข้าไปแล้วปุ๊บ ก็ต้องรอครับ แล้วก็เข้าไปที่ GTA SA นะครับ
พูดเหมือนเมื่อเย็นดิ
djsa.com ล้อเล่นครับ ที่แรกมันจะเป็น แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เน็ตมันช้า เน็ตมันช้าช้าช้าเอ้ย นี่ครับที่แรกมันจะเป็น install นะครับ ให้เรากดไปครับ จนกว่ามันจะเป็น you install นะครับ 1 2 3 4อันนี้คลิปที่สอง ไม่คลิปที่สองหรอกคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ นี่ครับ
น้ำมันใส่ลงไปได้ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดเช็คนะครับ
เออได้ยินแล้ว
มันใส่ลงไปได้ไหมด้านนี้
กดเช็คแล้วกดเช็ค
ด้านนี้ใช่ไหม
นี่ครับ ให้กด install นี่แล้วกด install อะไรกันให้หมดละกด
อะไรนะ
พี่เกมแล้ว
แต่ผมกดหมดแล้ว กดอันนี้
เสียงมันขาดขาดอะ
นี่ครับ มันจะมี disable
เสียงมันขาดขาดอะพูดชัด
กับ enable นะครับ
เกม ถามมีข้าวดิคือกูเป็นตัวน้ำตั้งนานแล้วกูเบื่อ
แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
ตั้งแต่วันไหนแล้วจ๊ะ
เอาไปเลยครับ
นี่ ตั้งแต่ชนเรื่องกินข้าวมาเริ่มเลยนะ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย
พูดชัดๆดิ
เขิน ให้ถามเรื่องข้าว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
นี่ไอ้นัท มีข้าวอยู่ปะ
พูดว่ารักนะชัดๆอะ
ถามมีข้าวดีหมด
ได้
มันตอบพี่ไหนล่ะ
ใครคือนะ
คลิปที่แล้วผมก็ลงไปสอนโหลด GTA หลายๆคนอาจจะมีวิธีอื่นนะครับ อันนี้ผมสอนกับคนที่ไม่มีวิธี
คนจริงนะครับ
นะครับ
แม่
นี่ครับ
เป็นแหละ
เรากดข้างบนกับข้างล่างพร้อมกันนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นนะครับ
โอเคครับ
อันนี้อันแรกคือรถ เวลาเราเลือกไหนอัพก็คือขึ้น ดาวก็คือลงนะครับเวลาเราเลือกแล้วกดในกรอบช่องครับ
มาจากไหน
มันก็จะให้เลือกว่าจะเอายังไง
รู้แล้วพิมพ์ไว้ก่อน
พอสมมติจะเอารถคันนี้นะครับกดตรงกลาง ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ครับ